เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าข้อหนึ่งนะครับ การแยกตัวประกอบของพหุนามโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับหนึ่งข้อนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องหาตัวประกอบของสี่ก่อนนะครับ หาตัวประกอบของสี่ อ่าจริงๆแล้วมันเป็นลบสี่นะครับ ลบสี่นะครับ มีตัวประกอบนะครับ มีตัวอ่ามีประกอบ มีตัวประกอบเนาะมีตัวประกอบ คือ คืออะไรครับ ก็คือลบสองคูณกับสองเป็นลบสี่นะครับ แล้วก็ลบหนึ่งคูณกับสี่ อันนี้ก็เป็นลบสี่นะครับ แล้วก็ลบสี่คูณกับหนึ่งอันนี้ก็เป็นลบสี่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนักเรียนต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เลือกตัวประกอบตัวใดตัวหนึ่ง เอามาแทนค่าใน ตัวแปร x จากโจทย์เลยนะครับ จากโจทย์นะครับ จากโจทย์ จากโจทย์ x กำลังสามบวก x กำลังสองลบ สี่ x นะครับ ลบสี่นะครับ แทนค่าลงไปนะครับ แทนค่านะครับ แทนค่า นักเรียนต้อง เลือกตัวที่แทนค่าลงไปแล้วบวกลบออกมาเท่ากับศูนย์นะครับ ในที่นี้ครูจะเลือกลบสองดูนะครับ ลองใช้ลบสองดูนะครับ แทนค่า x เท่ากับลบสองนะครับ ก็จะได้นะครับ จะได้ ตรงไหนที่มีตัวแปร x เปลี่ยนเป็นลบสองครูขอเปลี่ยนสีก็แล้วกัน ให้ดูง่ายนะครับ x กำลังสามก็เปลี่ยนเป็นลบสองทั้งหมดกำลังสามนะครับ บวกกับ x กำลังสองนะครับ จากโจทย์เลยนะ ก็เปลี่ยนเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ลบสี่นะครับลบสี่ลบสี่ x นะ ลบสี่ x เปลี่ยน x เป็น เปลี่ยน x เป็น ลบสองนะครับ แล้วก็ลบสี่ใช่ไหมครับ อ่าลบสี่นะครับนี่อันนี้คือเราแทนค่า x ลงไปนะครับ ลบสองนะครับแทนเป็นตัว x นะครับเพราะนั้นเราก็จะจะได้นะครับจะได้ จะได้นะครับใส่เท่ากับตรงนี้ก็ได้นะ ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามจะจะได้ลบแปดนะครับ ลบสองคูณกันสามตัวได้ลบแปดนะครับแล้วก็บวกกับลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบสองคูณลบสองเนี่ยมันได้บวกสี่นะครับ แล้วก็ลบสี่ คูณลบสองจะได้บวกแปดนะครับเพราะว่า ลบคูณลบเป็นบวกนะครับจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบได้จำนวนเต็มบวกนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายไม่ได้ทำอะไรนะครับคือลบสี่นะครับบวกลบออกมานะครับมันได้ศูนย์นะครับ บวกลบออกมาได้ศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้นะครับ p ในวงเล็บสองเท่ากับศูนย์นะครับตอนแรกมันเป็น px เนาะ นะครับ ไอตัวนี้คือ px ไอโจทย์อะนะครับ ทีนี้เราเอานะครับ ได้ลบสองมานะครับ ดังนั้นนะครับเราจะได้ แสดงว่านะครับแสดงว่า x ลบ กับ ลบสองอันนี้คือสูตรของทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับก็คือ จะต้องหารด้วยนะครับเอาไปหารด้วย x ลบ a นะครับในที่นี้เราได้ a เนี่ยเท่ากับลบสอง เอาลบสองมาแทนตัว a นะครับ เดี๋ยวเขียนใหม่นะครับก็ได้ตรงนี้นะครับ x ลบ a นะครับดังนั้นนะครับ x ลบ a ก็จะเท่ากับ x ลบกับ ลบสองอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือตัว a นะครับตัวสีแดงเนี่ยเพราะฉะนั้นจะกลายเป็น x บวก a นะครับเพราะว่าลบคูณลบเป็นบวกนะครับ อันนี้เราก็ได้ตัวประกอบแล้วนะ ได้ตัวประกอบตัวแรกแล้วนะครับ ตัวประกอบตัวแรก อันนี้คือ เป็นตัวประกอบนะเป็นตัวประกอบ เป็นตัวประกอบ มันมีตัวประกอบอีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่ง หนึ่งตัวประกอบนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอา เอาเลขสองเนี่ยนะครับ เอาสองมาหารครับได้ x ลบสองแล้วนะ เอาเอาเฉพาะเลขสองข้างหลังเนี่ยนะครับมาหารสังเคราะห์นะครับ มาหารสังเคราะห์นะครับ ขีดเส้นไว้ก่อน โดยตัวเลขที่อยู่ข้างในนะครับก็จะเอามาจาก โจทย์นะครับโจทย์มันคือ อ่าดูข้างบนเลยนะครับเนี่ย หนึ่ง x กำลังสามแล้วก็ได้เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่ง x กำลังสองนะครับก็ได้เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ต่อไปลบ สี่ x ก็คือเอาเฉพาะเอามาเฉพาะลบสี่นะครับต่อไปลบสี่ข้างหลังก็เอามานะครับ นี่นะเราเอาเฉพาะตัวเลขมันมานะครับเอาเฉพาะตัวเลข วิธีการหารสังเคราะห์ก็คือ ให้ชักตัวเลขแรกลงมานะครับตัวเลขหนึ่งนะครับลงมาแล้วก็เอาสองไปคูณกับหนึ่งนะครับได้เท่าไหร่ก็ไปคูณไปเขียนไว้นะครับ ไว้มาลบกับอ่ามาบวกกับอ่าตัวถัดไปนะครับสอง หนึ่งเป็นสองก็ใส่สองอันนี้นะครับแล้วเอามาบวกกันนะครับเอามาบวกกัน หนึ่งบวกสอง ตรงนี้เป็นลบสองนะ ลบสองโอ้อันนี้ต้องเป็นอ่าบอกผิดนะครับ เราจะต้องเอาลบสองมานะครับลบสองนะครับ ลบสองตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับนี่นะครับตัวนี้ x เท่ากับลบสองนะครับเอามาเอาเป็นตัวหารนะครับ เสร็จแล้วคูณหนึ่งลบสองคูณหนึ่งได้ ลบสองเอามาบวกกันก็จะหักลบกันเหลือลบหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเอาลบสองมาคูณกับหนึ่งเหมือนเดิม หักคูณลบหนึ่งเหมือนเดิม ลบสองคูณลบหนึ่งลบลบเป็นบวกลบคูณลบเป็นบวกนะครับก็จะกลายเป็น สองนะครับ แล้วก็เอามาบวกกันลบสี่บวกกับสองนะครับต่างกันอยู่สอง ลบสี่ต่างกับลบสองอยู่สองครับ ได้ลบสองนะครับ เสร็จแล้ว เอาลบสองมาคูณกับลบสองข้างล่างนี้นะครับลบลบคูณลบเป็นบวกก็จะกลายเป็น บวกสี่นะครับ เอามาบวกกันนะครับ จำนวนตรงข้ามกันบวกกันนะครับจะได้ศูนย์นะครับ อันนี้ตัวสุดท้ายได้ศูนย์เพราะฉะนั้น เวลาตอบนะครับเวลาตอบไล่มาเลยนะครับตัวแรกเป็นลบสองครับ ตัวที่สองเป็นลบหนึ่ง x นะครับ ลบหนึ่ง x นะครับ ไล่มา ตัวแรกตัวสุดท้ายเนี่ยลบสองเนี่ยจะไม่มีตัวแปร x ตัวถัดมาทางซ้ายนะครับลบหนึ่ง x นะครับตัวนี้จะมี x นะครับ แล้วตัวถัดมาทางซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ หนึ่ง x นะครับอันนี้ หนึ่ง x กำลังสองครับมันจะเพิ่มไปทางซ้ายนะครับ ตัวแปร x จะเลขชี้มีเลขชี้กำลังเพิ่มไปทางซ้ายนะครับ อ้าวทีนี้เวลาตอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้ตัวประกอบของ x กำลังสามบวก x กำลังสองลบสี่ x ลบสี่จะเท่ากับตัวประกอบแรกนะครับคือ x บวกสองครับใส่วงเล็บนะครับ ตัวประกอบที่สองก็คือไอ้ตัวนี้นะครับที่เราหารออกมาเมื่อกี้นะครับคือ x กำลังสองครูจะไม่เขียนเลขหนึ่งแล้วนะครับลบ x แล้วก็ลบสองนะครับ จบนะครับถ้าไม่เข้าใจถามครูได้นะครับนักเรียนครับ